หนูอยากกินปลาหมึกใช่ไหมคะ
ในร่มที่มีผู้คนตั้งแต่ ห้าร้อยคนขึ้นไป
ใช่ไหมคะ
โดยเริ่มตั้งแต่ สิบห้าเป็นต้นไปค่ะ
แต่หนูกินข้าวสองชามแล้วนะคะ
ไทยพบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอไมครอนรายที่สี่นะคะ
น้องโมนกินข้าวไปสองชามแล้วนะคะ
เป็นการเปิดเผยออกมาจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ระบุว่ารายที่สี่นี้เป็นชายไทยอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ยู
หิวมากแล้วนะพ่อพ่อ หนูหิวนะ
เอ็น นะคะ เดินทางมาจากประเทศคองโกซึ่งล่าสุดนั้นกำลังรอผลตรวจยืนยันอีกครั้งค่ะ
ข้าวที่กินเข้าไปไม่ช่วยอะไรเลยนะพ่อพ่อ
นายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ แถลงข่าวการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอน โดยระบุว่าตั้งแต่มีการระบาดโควิด สิบเก้า กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และเครือข่ายได้คอยเฝ้าระวังการตรวจรหัสพันธุกรรมมาโดยตลอด
สปาเกตตี้สุกี้ทะเลน้องชอบกินปลาหมึก
โดยเมื่อวันจันทร์ที่หกธันวาคม ได้ตัวอย่างมาหนึ่งรายเป็นชายไทยอายุสี่สิบหกปี
แต่หมากินปลาหมึกไม่ได้ค่ะมันเค็ม
เป็นเจ้าหน้าที่ ยูเอ็นค่ะ
มันเค็มค่ะน้องมน
จากข้อมูลหลักเบื้องต้นพบว่าเป็นผู้ที่เดินทางจากดีอาร์คองโก
มันเค็มนะคะ เดี๋ยวขอคุณพ่อรู้ว่าคุณพ่อให้
เข้ามายังไทยผ่านระบบไม่กักตัวก็คือ Test and Go นะคะโดยมีประวัติรับวัคซีนแอสตราเซเนกาแล้ว
แล้วดูหน้าเพิ่งไปอาบน้ำ อาบน้ำมาแล้วดูความมอมแมม
สอง เข็ม
ดูความมอมแมม
ตรวจเบื้องต้นวินิจฉัยว่ามีโอกาสที่จะติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอไมครอน
ไปละ นอนเฝ้าละนอนเฝ้าละ
ซึ่งก็จะถือว่าเป็นรายที่สี่ที่ประเทศไทยตรวจ